เฮ้ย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 หยุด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 เธอยิ่งเช็ดอย่างนี้มันก็ยิ่งเลอะดิหยุดเลยเห็นไหมยิ่งเละเนี่ย
แล้วมันต้องทำไงอะ
ไปถามพี่ไผ่เลยเขามีวิธีที่ทำที่ดีกว่าที่เธอเยอะหยุดไปถามพี่ไผ่เออติดพื้นหมดเลยมันยิ่งเละไปกันใหญ่แล้วเนี่ย
หวังดี พี่ไผ่คะพี่ไผ่ ที่ซอสหกมันทำยังไงอะคะ
ไอ้ปื้มมันเช็ดไม่เป็นมันเช็ดจนเละเลยเนี่ยพี่ไผ่
ก็ใช้น้ำยากระจัดคราบที่คุณปื้มซื้อมาไง
น้ำยาก็มีเธอเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดมันก็ยิ่งเละดิโอ้โห
ก็ไม่รู้อะ
ไหวไหมเนี่ยเธอนี่มันไฮโซปื้มจริงๆเลยเคยทำงานแม่บ้านบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ตอบใสๆอีกแหม
ใช้แค่นิดเดียว คราบแค่นี้
โหกลิ่นหอมเลยอะพี่
โอ้หอมมาก
ของดีจริงอะ
ไม่ต้องเอากระดาษทิชชู่เช็ด
โอ้โห ปื้มทีเดียวออกเลยเห็นไหมเนี่ยวิธีที่ดีจริงๆ
อ๋อพี่ไผ่คะแล้วมันทำให้พื้นขาวขึ้นด้วยไหมคะ
ใช่ มันจะใสขึ้นเนี่ยค่ะ
พื้นขาวขึ้นด้วย
เออสังเกตดูน้ำยาถูพื้นทั่วๆไปนะคะ มันจะทำเหมือนถ้าพื้นเปียกอ่ะ พื้นมันจะลื่น มันเป็นฟอง แต่อันเนี้ย ก็เป็นฟองแต่ว่าพื้นกลับไม่ลื่น
พื้นไม่ลื่นเลยนะพี่นะ
อ่าพื้นไม่ลื่น
โห Amazing มากไม่เหนียวด้วย
เห็นไหมน้องทำงานบ้านไม่เป็นแต่ว่าน้องซื้อของเป็นนะ
ไม่กัดมือ
เธอเป็นคนซื้อ
ใช่
ไปซื้อมาอีกดิ เดี๋ยวของมันหมดทำไง ซื้อมา
ได้ก็เดียสั่งไปแล้วค่ะยังไม่มา ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากไปตามๆเดี๋ยวปื้มปักตะกร้าให้นะคะ ไปซื้อได้เลยค่ะ มันใช้ดีมากๆทุกคน ต่อให้เราทำงานบ้านไม่เป็นแต่ว่าเราซื้อของเป็นก็ยังดีค่ะ มันไม่กัดมือด้วยนะคะ พี่ไผ่บอก